สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นอนุบาล 3/1 นะคะ สัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์ที่ 11 แล้วนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะเริ่มเรียนกันในวันที่ 9 ถึงวันที่ 14 สิงหาคม 2564 นะคะ รูปร่างหน้าตาของรูปแบบใบงานของเรานะคะ จะเป็นชุดที่ 11 แบบนี้นะคะ คุณครูได้ทำตัวเลขไว้ที่บนหัวชุดกระดาษแล้วนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมกันแล้วเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ หน้าแรกนะคะจะเป็นการเขียนตัวตอเต่านะคะ จะเป็นการเขียนตัวตอเต่าซึ่งคุณครูได้ทำจุดไว้ให้แล้ว นักเรียนพยายามหัดเขียนนะคะ ต่อไปค่ะ จะเป็นการเขียนตัวถอถุงนะคะ เมื่อเสร็จแล้วเปิดหน้าต่อไป หน้านี้จะเป็นการเขียนเลข1ถึง50นะคะ ตามรอยประนะคะ ให้นักเรียนหัดเขียนตามรอยประและหัดนับเลข1ถึง50กันด้วยนะคะ นักเรียน ต่อไปค่ะ จะเป็นการคัดลายมือนะคะ ในสัปดาห์นี้คุณครูก็จะให้นักเรียนเขียนตัวนอหนู บอใบไม้ ปอปลา ผอผึ้ง ฝอฝา พอพาน ฟอฟัน และพอสำเภานะคะ นักเรียนพยายามหัดเขียนนะ คุณครูได้ทำจุดไว้ให้แล้วนะ เผื่อนักเรียนงงเส้นบรรทัดนะคะ ต่อไปค่ะ หน้านี้นะคะจะเป็นการระบายสีในหน่วยของโรงเรียนของเรานะคะ ก็จะเป็นรูปโรงเรียน ซึ่งมีคุณครู มีนักเรียน มีอาคารเรียน มีเสาธง มีรูปต่างๆ ให้นักเรียนระบายสีให้สวยงาม และเขียนตามรอยประคำว่าโรงเรียนด้วยนะคะ หน้าต่อไปค่ะ จะเป็นการระบายสีในหน่วยครอบครัวมีสุขนะคะ จะเป็นครอบครัวของเรานะคะ ให้นักเรียนระบายสีเสร็จแล้ว รอยประที่คุณครูให้นักเรียนเขียนก็จะมีคำว่า family family ก็คือครอบครัวนะคะ family ครอบครัว นักเรียนหัดเขียนนะคะ ต่อไปค่ะ จะเป็นการระบายสีอาชีพในฝันของฉันนะคะ สัปดาห์นี้คุณครูยกตัวอย่างอาชีพในฝันของนักเรียนก็คือ ทหารบกนะคะ ทหารบกหมายถึงผู้มีหน้าที่ในเรื่องรบทางพื้นราบนะคะ ในสัปดาห์นี้คุณครูให้ระบายสีทหารบกไปก่อนนะ ในสัปดาห์ต่อไปนักเรียนก็ลองมาลุ้นกันว่าคุณครูจะหาอาชีพในฝันของนักเรียน อาชีพไหนมาให้นักเรียนระบายสีกันนะคะ ต่อไปค่ะ ในสัปดาห์นี้นะคะจะเป็นสัปดาห์เกี่ยวกับวันแม่แห่งชาตินะคะ ซึ่งในวันแม่แห่งชาตินี้ก็จะตรงกับวันที่ 12 สิงหาคมของทุกปีนะคะ คุณครูก็มีรูปภาพมาให้นักเรียนระบายสีนะคะ ส่วนตัวที่เป็นรอยประนี้ก็จะเป็นคำว่า Happy Mother's Day นะคะ ต่อไปค่ะ หน้าสุดท้ายของเรา หน้าสุดท้ายของเราอยู่ตรงไหน นักเรียนอย่างงงนะคะ เพราะว่าคุณครูได้แจกแบบฝึกหัดไปให้กับนักเรียนแล้วใช่ไหมคะ นักเรียนหาเล่มแบบฝึกหัดแบบนี้มาค่ะ คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีนะคะ หยิบเล่มนี้ขึ้นมาแล้วเปิดไปหน้าที่ 3 เลขหน้าจะอยู่ตรงนี้นะคะ เปิดไปหน้าที่ 3 คุณครูจะให้นักเรียนหัดเขียนตัวเลขนะคะ ทั้งเลขอาราบิกและเลขไทยและหัดนับจำนวนด้วย ตรงนี้ก็จะเป็นรูปจำนวน แสดงจำนวนว่ามีทั้งหมดกี่จำนวนนะคะ เลขนี้ก็จะเป็นเลข 25 อาราบิก 25 ไทย 26 อาราบิก 26 ไทยนะคะ 27 28 29 30 แล้วนักเรียนก็ลองนับนะคะว่าในแต่ละช่องเนี่ยมีทั้งหมดกี่จำนวน นับได้เท่าไหร่ก็ลองเขียนตามรอยประเลยนะคะ ในสัปดาห์นี้ใบงานของเราและแบบฝึกหัดของเราก็จบลงแล้วนะคะ หวังว่านักเรียนทุกคนจะมีความสุขในการทำใบงานกันนะคะ นักเรียนขอให้นักเรียนตั้งใจทำใบงานกันด้วยนะคะ ในสัปดาห์นี้คุณครูก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ